แกล้งคนไหมป้า
อืม
ป้ามีหน้ากากปะ
มี แต่ต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่าตัวนี้ใช้หน้ากากนั้นอยู่
เราจะแกล้งโยชิ เนี่ยมีอะไรให้ทำละอ่ะอย่างน้อยก็
อ๋อ
มีอะไรให้เล่น แกล้งว่าโดนโจรปล้นปะ
จะแกล้ง
<laughs>
อ๋ออ๋ออ๋อแกล้งโยชินะ
ใช่แกล้งไหม
อืม
แกล้งไหม
ได้
ป้าต้องเป็นคนฆ่าแต่ว่า
แต่ต้องไอ้นี่ก่อนนะต้องเปลี่ยนหน้ากากนะเพราะหน้ากากนี้ไม่ได้
อืม
หน้ากากนี้โยชิจำได้
เอ่อต้องอันนี้ป้าต้องเอาให้เนียนต้องกลับเขาวอแล้วเหมือนหลุดอีกรอบหนึ่งอะหลุดออกจากวออีกรอบนึง
ใช่
อืม ไม่ถ้าถ่ายไอ้นี่ลง ป้าก็ต้องโดนจับอะดิ ไม่ได้
ก็ถูก ไม่ได้ใช่ แต่ว่าโดนไหม
โดนดิโดนร้อยอะดิ
ก็ ก็ก็โดนเหรอใช่
ตลอวิ่งอยู่ ทำไงดีอะแกล้งมันแกล้งได้ไง เอางี้
ต้องดู
แกล้งฆ่าตรง ตรงรูปปูนใหญ่ไหมข้างหลัง แต่ไม่ต้องใส่หน้ากากแค่แบบมันถ่ายลงแล้วเปลี่ยนชื่อเฉยเปลี่ยนชื่อทวิตแล้วถ่ายลง ไม่ต้องใส่หน้ากาก
อืม
อ่ากระดาษแดง
เดี๋ยวมันโดนจับ
อือหือ
ให้ถ่ายลงว่า
อะไรนะ
อุ๊ยของเยอะนะครับเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยแบบแกล้งๆอะ
อ่า
น่าจะได้นะ
ได้อยู่
โอเคพร้อมไหมเตรียม เราไม่ได้ไลฟ์ด้วยลงลงลงไปละลงไม่ได้โกดอะลงโกไปละ
ลงลงไปแล้วนะ
ใช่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  แต่ไม่เป็นไร ต้องอัดหน้าจอไว้ตลอดไม่ต้องห่วงได้อยู่แล้วช็อต
ได้
พร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
อืม
เข้าวอเดี๋ยวจะกลับเข้าวอ มาแล้วค่ะ เมื่อกี้
ฮะ
เมื่อกี้ตุยอ่ะ โดน
ใคร
โดนรถชนตุยอ่ะ
อ้าว
เหม่อไม่ได้ดูเรียบร้อยเลยเหินมาตุชนแล้วก็ตุยเลย
อืม
ตรงแลนแดงเนี่ย
มาแรงแค่ไหนเนี่ย
โอ้แรงแบบว่าวาบ <laughs> แต่ก็รู้ว่าเขาเห็นภาพวาบเสียงโดนชนตายตลอดเวลา
ลูกค้าเขามาคอกม้าเนี่ย
ชี้พี่ชี้รถว่างพี่ชี้
อ้าไปทำไม
ชี้รอก่อนเลย
เขามาคุยอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะคุยอะไรกันเหรอ
ไม่รู้อ่ะน่าจะแก๊งละมั้ง
พี่
อ๋อน่าจะ
หนึ่งห้าห้าหกขอข้าวจานหนึ่งหนึ่ง
เรื่องแก๊งนั่นแหละ
อืม
ห้าห้าหกขอข้าวจานหนึ่ง
จากแก๊งอะไรไม่รู้อ่ะ
ไอปิ้ง
พร้อมหรือยังปะ
ได้
อะไร อ๋อ น่าจะคุยเรื่องแกงอะไรเธอ
โลไฟหลับกูแตก
ใช่
เดี๋ยวหนูจะพยายามชวนคุยแล้วป้าก็แทงตอนที่หนูกำลังคุยนะมันเสียงจะ
แล้วเขา นั่งรออยู่บนรถ
ได้ได้
ได้ตัด
ไม่เอาไม่เอา
ยัง
แล้ว
ไม่เอา
ไม่ได้ไปหมูเลย
แล้วก็ แล้วก็เอาไปไอ้นี่
ยังไม่ได้ทำหมูเลยเหรอเธอ
เดียวแล้วพี่เค
อะแล้วแต่อารมณ์
เอาอย่างนั้นน่ะ
ที่ทำที่ทำเพราะเอาไปขาย
อ่าแล้วอย่าบอกนะว่าความเต็มตัวเลย
ก็พี่เคทิ้ง
เต็มยังไม่ได้ไปเลย
โอ้ตายแล้ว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 
อ้าง
อืมเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะ
เกินไปฟาร์มหมูเต็มตัวลูก
เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะไปทำ
อืมไม่ไหวหรอกเต็มตัว
quest ดีไหมอะตอนนี้มัน มันยังอยู่เฉยๆอ่ะ
ไม่ แล้วทำไมถึงอยากอยู่เฉย
ออมอมงอมงอมแบบเพลียๆเหนื่อยๆไม่อยากทำอะไรเลย
ๆให้พาไปไหมล่ะ
พาไปไหนล่ะครับ
อะไรนะ
จะพาไปไหนล่ะครับจะพาผมไปไหนครับอืม
พาไปพุ่มมั้ง
เออ
อ๋อ
<laughs>
คนอื่นก็อยู
โอ่้
ไม่เป็นไร
โอ้ยป้าไม่แดงสักทีชวนคุยตั้งนานโอ้
อะไรนะ
ไม่อยากอยู่เฉยๆไม่ใช่หรอ
ชวนโยชิคุยตั้งนานโอ้
ช่วยคุยช่วย
ไม่ใช่มันอยู่เฉยๆอ่ะมาหาได้ไหมอ่ะ
ช่วยคุยอะไร
อยากได้ไหมอ่ะ
ต้องเข้าวอลสินะ
<laughs> อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ไม่หนูชวนโยชิคุยป้าไม่แทงหนูจะกลัวสักที
ไหนอ่ะ
เอามารับด้วยดิ
เอออยู่เลนแดงครับมาหาได้ไหม
รถหกไปดิ เอาผัก
จะมาหาเขาได้เปล่าเธอมาอ่ะอ่ะเออช่วยด้วยโดนโจร
ขอไปแวะหมูแป๊บนึงได้ไหม อะไร
เธอเธอ
อีกแล้ว
อยู่
เรียบร้อย
ตายไหมเนี่ย
แทงไอ้ตายสิป้าแทงไอ้ตายเออช่วยด้วยโดนโจรอ่ะ <laughs> ไปป้าป้าไปป้าป้าไปป้าวิ่งป้าวิ่ง ขออนุญาตคุยนะป้า
หารถไม่เจอรถอยู่ไหนวะ
ตรงข้ามร้านเสื้อผ้ามีงานทึม
เออตรงไหนสักจุดนะป้า จุดเปลี่ยวๆนิดนึง แล้วแอบถ่ายลง แล้วป้าก็ชุบหนู
ได้
แกล้งแกล้งแกล้งอันนี้เรียกว่าแกล้ง
งานก็ต้องไปตรงนู่นเลย ใกล้ภูเขา
เออได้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 
ภูเขาอ่ะมันในนี่มันมันเปลี่ยวอยู่แล้ว
แล้วพอเหมือนมีคนจะไปช่วยอย่างเงี้ยป้าก็เออใส่หน้ากากเลยก็ได้นะล่างหน้ากากเอาไว้
ได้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 
แต่ว่าตอนอุ้มเนี่ยไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวโดน ดูจุดที่มันหาง่ายๆนิดนึงเด้อแกล้งเขาน่ะ หลังปั๊มตรงนี้ก็ได้นี่
ได้ได้ได้
ถ่ายมันเห็นปั๊มอะ
โอนเลย ตรงนี้รู้ไหมไม่รู้
ไม่น่ารู้เอาตรงใกล้ๆไอ้นี่แหละตรงตรงแคปเนี่ยตรงโพแคปอะน่าจะรู้อะตรงปั๊มกดเงินโพแคปนี่แหละ อ่ะหลังปั๊มเลยก็ได้หลังปั๊มเลยก็ได้
ได้ได้ได้
ถ่ายให้เห็นแบบมุม อะไรเขาเรียกว่าใกล้ๆตรงจุดโพแคปอะมันเห็นตรงจุดโพแคปแล้วตรงป้ายโฆษณา
ตรงนี้ก็ได้
อ่ะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ทักหาใหญ่เลยปะ ทักตามตัวหนูใหญ่เลย ของหวาน มีคนโทรตามผม
ได้ยินไหม
ได้ยินครับมีคนโทรตามผม มีคนโทรตามผมฮะ
โอเคโอเคโอเคไม่รับเลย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 
รับยังไงตุยอยู่ฮัลโหลเนี่ยเห็นไหมคามือเนี่ย ให้รับยังไงก่อนตุยอยู่ ถือโทรศัพท์จ่อเลย
ตัวอยู่นะ
ใช่ไม่ต้องชุบ
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ
โทรตามนี้ไม่ติดกันต้องตามตัวกันแล้วแหละ
ใช่
โอเคแล้วตอบแล้วปะทิ้งไว้หน้า เออนี่แหละ
แพนิคชัวร์ แล้วจะเอาหน้ากากเอเลี่ยนได้เป็นอ่ะจำได้ไหม
แพ้นี่สี่รออะไร มาหรือยัง
ไม่รู้อะลองรอดู
นึกว่ามีร้องอ่ะนึกว่ามีร้องไห้โอซีอะใช่ปะ
ตามหาไม่เจอเลย
ไม่ใช่ตามหาไม่เจอถ้าเห็นป้าโผล่ออกมาร้องไห้โอซีแน่
เออไม่แล้วซึ่งแล้วซึ่งซึ่งหนูอยาก
แพนิคด้วยนะ
ใช่อันหนูได้ได้จะให้แกล้งจริงเหรออ่ะถามก่อน
งั้นถอดหน้ากากก็ได้
ได้ได้ได้
บอบอเอาบอบอเอาบอบอแค่พอถอดหน้ากากแล้วก็แบบจ้าเอแบบแบบ
เดี๋ยว
แค่แบบจ้าเอเฉย
เดี๋ยวที่ปาใส่หน้ากากเลย
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เดี๋ยวแพนิค เอาแค่แบบขำๆ
เดี๋ยวไม่เข้าเมือง
เราเล่นแบบจริงจังมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวไม่เข้า มองมอง มอง
ไม่เห็นหรือเปล่า
อืม อืม
ถอดหน้ากากจะใส่ทำไม เออ
ชุบแม่งชุบ
ฮะ
แม่งชุบแม่งชุบแม่ง
เอาไปต้องชุบเหรอ
ไป
เอา
พูดได้พูดได้
ล็อกล็อกแล้วครับล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไปไป
หลอกให้กันมาบอ
เออไม่ได้
แทงของนู่นไอหมูแมวเลย
โอเค โอเค ได้
อยากรู้ว่า panic หรือเปล่าแต่น่าจะ panic แหละ
ใจหายหมดเล
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกเมื่อกี้ตอนแรกใส่หน้ากากไปแล้วแล้วก็ถอดไปแล้ว
ย แต่หนูเห็นช็อตที่ฟ้าถอดพอดีไง
อืมนั่นแหละ
แต่ถ้าฟ้าใส่อยู่นะ
เห็น อืม
หนูนั่งร้องไห้แน่เลย
พอบอกไปไม่ต้องใส่เดี๋ยว panic ที่แรกว่าจะให้ใส่แต่เดี๋ยวคิดไปคิดมาร้องไห้ โอ ซี แน่วะ ไม่เอาดีกว่าหนักไป
ใช่ น่าน่าน่าจะไม่เหลือ
มัน
แน่นอนเลยอะ
หนักไปก็เลยเอาป้าไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวร้องไห้ โอ ซี มันมันมันหนักเกิน
ใช่
ทีแรกว่าจะให้ใส่แต่คิดไปคิดมาโอ้โห เกินไปไม่เอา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 
ยากดีกว่า มันมันไม่โยชิรับไม่ไหวโยชิรับไม่ไหวหรอก
ใช่ใช่คิดว่าเธอจะรับไม่ไหว
นั่งร้องไห้แน่เลย
นั่นแหละก็เลย ป้าไม่ต้องใส่นะ เดี๋ยวป้าก็อะไรนะใส่ก่อนถอดเหรอ
ไม่ไม่ถอดถอดถอดไปแล้วถอดไปแล้วถอดไปแล้ว
อ๋อ
ขนาดถอดยังตกใจเลยอะ
โอเค
เอ้ยอ่ะฮะเดี๋ยวการพนัน ผีการพนัน ไปไหนนะ
อืม
จะไปไหนอ่ะ อ๋อชุบตรงนี้อะนะ
ไม่ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ
อ๋อเดี๋ยวใส่หน้ากากทำไม
ขัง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 
ขังเดี๋ยว
โอ้ยเหมือนเลย
ไม่วันนี้มัน ไม่มีลี่ พอได้พอแล้ว
มาแล้วจะมีคนแพนิค <laughs> ตัว ขอสวนขึ้นวิ่ง โอ้ย
มีหมอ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 ใครเป็นคนเคสอะไรไปเนี่ย
ไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธว่าผมไม่ตายแต่ผมจะตายตอนนี้แหละ
ไปเลยป้าไปเลย
ไงเป็นผม
อันนี้ไม่เดี๋ยวไม่เกี่ยวนะ
ไงเป็นผมโดนอุ้ม
โดนไป
สม เออแผนใคร
เออ เออ
นอนซะบ้าง
ไม่ก็ประเด็นก็ไม่มี energy เลยก็เลยว่าปิ๊งไอเดียอาจจะทำให้แบบ กลับมาละเริงกว่าเดิมนิดนึง ก็เลยแกล้งเธอแทน
แล้วเป็นไง แล้วเป็นไง
แล้วก็กลายเป็นศพ แล้วเขาก็กลายเป็นศพโดนอุ้ม
เอาไปโผดดีไหมนะ
ขึ้นไม่ได้
อืมอย่าเอาผมไปพูดเลยผมไม่ใช่หมาใช่แมว ผมเป็นคนนะอย่าเอาผมไปพูดเลยได้ไหม